สวัสดีครับ สบายดีทุกคน เดินทางอีกแล้วเด้อมื้อนี้ ตอนนี้อยู่คิวรถสายใต้ กำลังที่จะเดินทาง รถออก 6 โมง ไปปากเซว่าซั่น ไปลงปากเซแล้วต่อรถอยู่ปากเซไปเซกอง มันแม่นบ่น้อ <laughs> เงินค่ารถพอบ่น้อเนาะ ข้อยย้านตกรถอยู่ เดินทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กลับไปคืนหม่องเก่า มาเวียงก็บ่มีเวียกเฮ็ด หางานบ่ได้ เขาว่าอายุหลายแล้วว่าซั่น เขาบ่เอา โรงงานเก่า บริษัทเก่าเขาก็บ่รับ เขาว่าอายุหลาย เขาเอาแต่ 30 ลงมา แต่ละโรงงานก็ได้ ข้อยมันละ 40 สิเข้า 50 แล้ว <coughs> ก็เลยสิได้กลับคืนไปขายขนมคือเก่าหั่นล่ะ เฮ็ดขนมขายคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ย จั่งซี้ข้อยบ่ลงมาซ้ำนะ เอา ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ข้อยยังอยู่คิวรถอยู่ คิวรถสายใต้